สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกันอีกแล้วกับครูแนนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในหัวข้อเรื่องการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในวันนี้กันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในวันนี้คือนักเรียนอ่านพร้อมกันนะคะ หาตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์ การบวก โดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ ค่ะนักเรียนเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ อย่างข้อแรกข้อ 1 ครูเขียนไว้แล้วคือ7บวกสี่เหลี่ยมเท่ากับ10ทีนี้เราจะมาหาตัวที่ไม่ทราบค่าหรือว่าตัวเนี้ย ได้อย่างไร เราจะทราบได้อย่างไรว่าตัวนี้มีค่าเท่าไหร่คะ นักเรียนก็ทำการย้าย นะคะ สี่เหลี่ยมมันก็คงที่ไว้ ฝั่งนี้เหมือนเดิม อันนี้นักเรียนงงไหมคะ ครูค้างสี่เหลี่ยมไว้แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น10เหมือนเดิม ทีนี้เลข7ครูจะเอาเลข7ไปทำอะไรกับ10ดี มันบวกอยู่หนูก็ย้ายมาเป็นลบ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเท่ากับ10ลบ7 10ลบ7 10ลบ7ได้เท่าไหร่คะ10ลบ7ได้3แสดงว่าสี่เหลี่ยมอันเนี้ย มีค่าเท่ากับ3ถ้านักเรียนอยากรู้ว่ามันจริงไหมนักเรียนเอา7ตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบเราจะตรวจคำตอบได้อย่างไร เราก็เขียนไปสิ7สี่เหลี่ยมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับ3ครูก็จะเขียน3 7บวก3เท่ากับ10จริงไหมเท่ากับ10จริงๆแสดงว่า ข้อนี้ ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องเดี๋ยวลองอีกสักข้อหนึ่ง ลองอีกสักข้อหนึ่งเนาะ เอาโจทย์อะไรดี เอาง่ายๆก่อนเนาะ สี่เหลี่ยม บวก 3เท่ากับ 10 เมื่อสักครู่นี้ครูให้นักเรียนทำยังไงนะคะ อะไรที่มันบวกลบกันไม่ได้ค้างไว้ที่เดิมก็จะฝั่งนี้ก็จะเหลือสี่เหลี่ยมอีกฝั่งหนึ่ง10คงเดิม3มันบวกอยู่หนูย้ายมาทำอะไร ย้ายมาลบกัน ทีนี้สี่เหลี่ยมคงเดิม10ลบ3ได้เท่าไหร่คะ ได้7แสดงว่า สี่เหลี่ยม มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ7ตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบนะคะ สี่เหลี่ยมเมื่อสักครู่นี้เราได้เป็นเท่ากับเท่าไหร่เนาะเท่ากับ7 7บวก3เท่ากับ10สมการนี้เป็นจริงไหมคะ เป็นจริง เดี๋ยวเราจะไป ดูอีกข้อหนึ่งข้อนี้ตัวเลขจะยากขึ้น นะคะ ตอนนี้เราจะเริ่มเป็นหลักพันแล้วนะคะ 2,915 บวก สี่เหลี่ยม เท่ากับ 4,832 ทีนี้นักเรียนต้องทำยังไงคะ สี่เหลี่ยมทำอะไรกับใครไม่ได้ค้างสี่เหลี่ยมไว้ เสร็จแล้วฝั่งนี้ก็เขียนเหมือนเดิมเลย 4,832 แล้ว 2,900 นี่แหละมาทำอะไร มันบวกอยู่ย้ายมาลบ นักเรียนลองลบสิได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่คะ ฝั่งนี้สี่เหลี่ยมคงที่ ได้ 1,917 ครูลบด้วยความรวดเร็วท่าน และทีนี้ครูอยากรู้ว่า เป็นจริงไหมครูก็จะตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบโดยการเอามาทำอะไรกันคะ 2,915 เนี่ย เขียนคงเดิมไว้ แล้วก็บวกด้วย นี่ไง เขาเครื่องหมายบวก สี่เหลี่ยมคือ 1,917 อ่ะ บวกกันตรงไหม 7 บวก 5 เป็นเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวครูแสดงวิธีคิดให้ดู นักเรียนดูตรงนี้นะ 2,915 บวก 1,917 อ่ะ หลักเดียวกันบวกกัน ข้างหลังก่อน หลักหน่วยบวกกันเท่าไหร่คะ 7 บวก 5 เป็น 12 ก็ใส่ 2 ทด 1 หลัก 10 แล้ว 1 บวก 1 เป็นเท่าไหร่ 1 บวก 1 เป็น 2 บวกกับที่ทดเป็น 3 9 บวก 9 เป็นเท่าไหร่คะ 9 2 18 เนาะ ใส่ 8 ทด 1 2 บวก 1 เป็น 3 บวกอีก 1 เป็น 4 อ่ะ คำตอบของเราคือ 4,832 อ่ะ มาดูซิตรงไหม อ่ะ ตัวเลขตรงนี้กับตรงนี้ตรงกันเลย แสดงว่าวิธีที่เราคิดนั้นถูกต้องแล้วอ่ะ เดี๋ยวครูได้แสดงตัวอย่างให้หนูดูแล้วเนาะ เดี๋ยวหนู ทำในหนังสือเล่มนี้ ครูแจกไปให้แล้วใช่ไหมคะ เป็นชุดการเรียนรู้คณิตศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เนาะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนไปถึงหน้าไหนแล้ว ถึงหน้าไหนแล้วเอ่ย จำได้ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่ค่ะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำนะคะ หน้า แบบฝึกหัดที่ 1.17 หน้า 40 และ 41 นะคะ อันนี้จะเป็นการหาตัวไม่ทราบค่าที่เป็นจำนวนเต็มบวกเนาะ มีทั้งหมด 6 ข้อ ถ้างั้นวันนี้ครูฝากการบ้านของนักเรียนไว้ที่หน้า 40 ถึงหน้า 41 แบบฝึกหัดที่ 1.17 นะคะ วันนี้พอแค่นี้ค่ะ เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ